เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติการจับกุมแกนนำจัดกิจกรรมชุมนุมต่างๆในข้อหาความผิดฐานยุยงปลุกปั่นตามปอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก และอื่นๆ ต่อมานายอานนท์นำพาทนายความสิทธิมนุษยชนและนายเดชาธรบำรุงเมืองหรือฮอกกี้เจ้าของเพลงประเทศกูมีพร้อมด้วยแกนนำฝ่ายประชาชนและนักศึกษารวม เก้า คน ได้เดินทางออกมาจากศาลภายหลังจากที่ศาลนั้นอนุมัติให้มีการประกันตัวด้วยวงเงินคนละ หนึ่งแสน บาท โดยมีเงื่อนไขห้ามกระทำการใดๆในลักษณะเดียวกันกับการกระทำที่ถูกกล่าวหาในคดีนี้อีก ซึ่งทั้งหมดนั้นได้เดินทางมาอย่างพร้อมเพรียงกันและแสดงสัญลักษณ์โดยการยกมือสามนิ้ว ภายหลังผู้ต้องหาคณะประชาชนปลดแอกได้รับการประกันตัวนายเดชาธรบำรุงเมืองหรือฮอกกี้กล่าวว่าก่อนอื่นนั้นต้องขอขอบคุณศาลเจ้าหน้าที่ตำรวจและทุกๆคนที่มาให้กำลังใจซึ่งส่วนตัวรู้สึกตกใจเล็กน้อยแต่เราก็ยังยืนยันอุดมการณ์เดิมว่าเราจะสู้ต่อไปและพร้อมจะขึ้นเวทีต่างๆที่ถูกเชิญเพราะมันเป็นสิทธิ์ที่เราทำได้ส่วนเรื่องเหตุการณ์นี้จะทำให้มีเพลงต่อไปหรือไม่ตนขอไปนั่งคิดดูก่อนเพราะเหตุการณ์วันนี้นั้นมันเกิดขึ้นเร็วมากจริงๆตนยังงงอยู่เลยจึงขอไปนั่งคิดดูก่อนว่าจะสามารถเอาอะไรมาแต่งได้บ้างก็ขอให้ติดตามกันต่อไป ทั้งนี้นายเดชาธรยังกล่าวทิ้งท้ายติดตลกว่า อาร์ เอ ดี ลืมเนื้อยังถูกจับเลยถ้าจำเนื้อได้หมดนี้ก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไร นายบารมีชัยรัตน์แกนนำสมัชชาคนจนกล่าวว่าการที่ตนไปร่วมชุมนุมในวันนี้นั้นเป็นสิทธิ์ที่ตนเห็นว่าสามารถทำได้ตนก็ได้บอกต่อศาลว่าศาลไม่ควรออกหมายจับหรือรับคำร้องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะสิ่งที่เราทำได้นั้นเป็นสิทธิ์ที่เราทำได้และศาลก็ยืนยันว่าเราสามารถไปร่วมชุมนุมได้ซึ่งเราก็ยืนยันว่าเราจะเดินหน้ากิจกรรมต่อไป นายธนายุทธ ณ อยุธยา แรปเปอร์คลองเตยกล่าวว่านักเรียนนักศึกษาที่จะออกมาสู้อย่าเพิ่งท้อเรามีสิทธิเสรีภาพเหมือนกันเท่าเทียมกันและเราจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปด้วยกัน ด้านนายอานนท์นำภากล่าวว่าสำหรับการปล่อยตัวในครั้งนี้ก็มีเงื่อนไขเหมือนเดิมคืออย่าไปกระทำผิดซ้ำแต่เรายืนยันว่าสิ่งที่เราทำนั้นไม่ได้ผิดกฎหมายและอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญทุกประการเรามุ่งหวังว่าอยากเห็นสังคมที่เป็นประชาธิปไตยส่วนเรื่องของการปราศัยรวมไปถึงเนื้อหาที่ปราศัยของตนก็ยังเหมือนเดิมยิ่งในช่วงมาตรากฎหมายและการร่างรัฐธรรมนูญเรายิ่งต้องปราศัยให้เข้มข้นขึ้น นายอานนท์ยังกล่าวว่าวันนี้ศาลได้มีการตำหนิเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไม่ควรนำตัวมาฝากขังแต่ควรปล่อยตัวในชั้นพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจควรใช้วิธีในทางการเมืองคือออกหมายเรียกก่อนและหลังจากนี้หากมีการขอศาลออกหมายจับศาลอาจจะพิจารณาโดยการไม่ออกหมายจับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการออกหมายเรียกก่อนซึ่งจะทำให้สถานการณ์คลี่คลายขึ้น นอกจากนี้ศาลยังตำหนิตำรวจว่าไม่ควรเอาเรื่องนี้มาทำให้ศาลเกิดความวุ่นวายเพราะตำรวจสามารถออกหมายเรียกได้ก่อนและเราก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการอยู่แล้ว อย่าใช้กฎหมายมาคุกคามพวกเรานายอานนท์กล่าว สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์